นี่ เครื่องสำรองไฟ นะครับ อันนี้ผมใช้ UPS ผมใช้ UPS ขนาด 300 วัตต์ ครับ UPS ขนาด 300 วัตต์ ได้ของเก่ามา ครับ แบตเตอรี่ตัวเดิม เสื่อม ครับ ถอดไปแล้ว แล้วก็ ต่อสายแบตเตอรี่ ที่มาเชื่อมต่อแบตเตอรี่ทั้งบวกและลบนะครับ ทั้งบวกและลบ อันนี้ลบ สีแดงนี่บวก อันนี้ผมไป เชื่อมต่อกับแบตเตอรี่ตัวนี้ ครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ทั้งบวก บวกก็มาใส่บวก ลบก็มาใส่ลบ เป็นแบตเตอรี่ที่ล้าง อันนี้ล้างทำความสะอาดแบตเตอรี่เก่าครับ เอามาล้างทำความสะอาด ทำให้มันเหมือนใหม่ นะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อย ก็ ช่องว่างครับ รออีกตัวหนึ่ง รอแบตเตอรี่อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเครื่อง UPS ไว้เพื่อที่จะ ชาร์จเข้า แบตเตอรี่ลูกนี้ครับ กี่แอมป์ไม่รู้ ไม่บอก ไม่ได้มาของเก่า ก็เลยมาล้างนะครับ มาล้างทำความสะอาดใหม่ ล้างข้างในนะครับ ไม่ได้ล้างข้างนอก ข้างนอกก็ล้างอยู่ ก็ขัดขัดอยู่ แต่ข้างในล้างทำความสะอาดใหม่หมด นะครับ แล้วนี่ก็เป็นปลั๊กที่ผมต่อออกมา อันนี้ผมทำปลั๊ก อันนี้เป็น 220 โวลต์นะครับ ที่ออกมานี่เป็น 220 โวลต์ นะครับ เพราะว่าผมต่อปลั๊ก ที่ ด้านหลัง ครับ ด้านหลังของ UPS นะครับ ที่ไฟที่จะออกมาเป็น 220 โวลต์ เป็นไฟบ้าน นะครับ ผมก็ต่อปลั๊กมา ต่อปลั๊ก เสียบปลั๊กไว้เรียบร้อย ปลั๊กตัวนี้ ก็ใช้งานปกตินะครับ อันนี้ก็ไฟหลอดหน้าบ้าน อันนู้นนะครับ สีแดงๆเหลืองๆนั่นแหละ หลอดหน้าบ้าน แล้วก็มันจะมีข้างบน ข้างบนก็มีต่อ พัดลมเพดาน นะครับ ต่อพัดลมเพดาน ก็ อันนั้นก็ปลั๊กของ UPS ครับ เสียบไฟบ้าน คือถ้าเราถอด ถ้าสมมุติว่าไฟดับนะครับ ถ้าสมมุติว่าไฟดับ ถ้าเราถอดปลั๊ก มันก็เหมือนกับไฟดับ ถูกต้องไหมครับ แล้วมันก็ UPS มันก็จะทำงาน ถอดครับ ถอดครับ ถอดแล้วนะ ถอดแล้วนะครับ แล้ว UPS มันก็จะดัง แล้วจะเป็นไฟสีแดงขึ้น แล้วก็ได้ยินเสียงอะลาม ปิดปิด อย่างนี้นะครับ ก็คือใช้ไฟจากแบตเตอรี่ นะครับที่ผมชาร์จไว้ นะครับ แล้วก็ออกมาเป็น 220 โวลต์นะครับ ไฟหน้าบ้านก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมครับ เหลืองๆนะฮะ แล้วก็ พัดลมเพดานก็ยังหมุนอยู่เหมือนเดิม นะครับ นี่คือการสำรองไฟของผม เวลาที่ไฟดับ นะครับ เวลาที่ไฟดับผมก็สามารถที่จะใช้ได้ แบตเตอรี่ ผมรออีกตัวหนึ่ง นะครับ ผมรอแบตเตอรี่อีกหนึ่งตัว เพราะว่า ผมจะใช้แผงโซลาร์เซลล์เพิ่มเติมเข้ามาด้วย นะครับ เพื่อที่จะเก็บไฟในช่วงกลางวัน นะครับ ไฟในช่วงกลางวันผมก็จะชาร์จเข้าแบต นะครับ กลางวันผมก็จะชาร์จเข้าแบตจนกว่าแบตเตอรี่เต็ม ถ้าแบตเตอรี่เต็มแล้วเนี่ย ผมจะไม่เสียบตัวนี้เลย ครับ ผมจะไม่เสียบไฟบ้านกับตัวนี้เลย ก็หมายความว่ากลางวันผมก็จะได้ไฟในแบตเตอรี่พร้อมนะครับ ที่มาจากโซลาร์เซลล์ นะครับ ตอนนี้ก็รอโซลาร์เซลล์ครับ อันนี้ทำไปเรื่อยๆครับ เก็บ เล็กผสมน้อยไปเรื่อย นะครับ อันนี้ก็ได้ยินเสียงอยู่นะครับ ได้ยินเสียงปี๊ดปี๊ดอยู่นะครับ ไฟสีแดงเห็นไหมฮะ ไฟสีแดงโชว์นะครับ ทีนี้ผมจะเสียบปลั๊ก ทีนี้ผมจะเสียบปลั๊กนะครับ อันนี้ปลั๊กผมถอดออกมา ลกหน่อยนะครับ อันนี้ปลั๊ก 220 โวลต์นะครับ ผมก็จะเสียบเข้าไป ที่ไฟบ้านเหมือนเดิม เสียบเข้าไปที่ไฟบ้านเสร็จ UPS ก็โชว์ไฟสีเขียว แล้วก็จะมีเสียงสวิตช์ดังป๊อกแป๊กเมื่อสักครู่ ก็คือทำงานปกตินะครับ ก็คือพัดลมผมก็ออกมาจากตัวนี้ นะครับ พัดลมก็ออกมาจากตัวนี้ แล้วก็ ไฟหน้าบ้าน จริงๆไฟหน้าบ้านผมจะเสียบตัวนี้ อันนี้ผมเลยมาเสียบตัวนี้ อันนี้เป็นไฟ ลาวที่ผมใช้ขายของนะครับ เมื่อก่อนผมขายของตลาดนัด นะครับจะเป็นไฟลาวมันจะมีเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับจะมีปลั๊กต่อ พัดลมครับ พัดลม ก็หมุนเหมือนเดิม นะครับ นี่คือ การสำรองไฟไว้ใช้ ตรงนี้ฝนตก จะได้ยินเสียงนะฮะ เสียงฝนตกนะครับ อันนี้คือ สำรองไฟของผมนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าไอ้ตัวเนี่ยวางให้มันดีๆได้ มันไม่ดี มันดีไม่ได้ มันก็ยื่นออกมาเห็นไหม โต๊ะมันก็เป็นชั้น ชั้นมันก็เป็นชั้นวางของทั่วไปนะ หรือจะตัดออกเลยไม่เอาอะขี้เกียจเนาะ นะครับก็จบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็คอยติดตามกันแล้วกันนะครับ ว่าผมจะมี เกี่ยวกับ แผงโซลาร์เซลล์มาเมื่อไหร่ แล้วก็จะได้แบตเตอรี่มาเพิ่มอีกลูกหนึ่งเมื่อไหร่ อันนี้แบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่รถยนต์ครับ ดูยี่ห้อได้ เห็นไหมฮะ นี่ 3K แบตเตอรี่โฆษณาให้ด้วยนะ <laughs> นะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ